ครับพี่บุญยืนครับพอจะบอกได้ไหมครับว่าข้างซ้ายมือของใครครับ
ขวา
ขวาขวาขวามือของใครฮะ
ของ จริงๆ เขาเป็นทำงานเกษตรเกษตรเสนา
ฮะ
แล้วเขาจ้างคนงานเขามาทำ
อ๋อแต่ว่าชื่อเขารู้จักไหม
แล้วก็ ชื่อ พี่อ้อย
พี่อ้อย เอ่อเนื้อนาเขาจะประมาณเท่าไหร่
ได้
สิบไร่นะครับข้าวพันธุ์เดียวกัน
วันเดียวกัน
ก็ขอสี่เก้า
หว่านวันเดียวกันหมด
หวานวันเดียวกัน ปรากฏว่าของเรานะฮะต่างกันลึกลับเลยต้นสูงมากนะครับ
ต้นสูง
ท่านผู้ชมดูนะฮะซ้ายกับขวา ต่างกันจริงๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรวงกันใกล้ๆรวงค่อนข้างจะยาวนะครับ
เนี่ยแล้วดูของเขาดิ
เอาลองดูลองดูฮะลองดูรวง
บางทีจะตัดต้นต่ำๆจะยาวกว่า
นี่
เนี่ย ของเราของเราบะโอ้โหเนี่ย
เนี่ยครับ อือหือ
แล้วเม็ดจะเป็นไงพี่
เต็มฮะเม็ดเต็มนี่ยังยังยังสูบแป้งเขาอยู่ครับยัง
เนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหทีเม็ดทียิบเลย
ยังเรียกแป้งเขาอีก โอ้โหแล้วมาดูตรงกันข้ามนะครับพันธุ์เดียวกัน
ของเขานะ เนี่ยดูของเขาเท่านี้
ฮะ
เรายังไม่เข้าใจของเขาว่าทำไมของเขาเท่านี้
ก็อยู่ที่ผลิตภัณฑ์แล้วล่ะครับ
นิด เนี่ย
นิดเดียวแล้วก็ที่สำคัญละแง้น้อยด้วยนะครับ
น่ะนิดเดียว
นิดเดียวนะฮะชัดเจนนะครับซ้ายกับขวาดูความเข้มของสีของใบก็พอจะมองออกนะครับท่านผู้ชม ข้าวพันธุ์เดียวกันหว่านพร้อมกัน นะฮะ แต่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับวันนี้ได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งด้วย ชุด ปุ๋ยเสือนะฮะปุ๋ยเคมีเสือ สิงโตนะฮะแล้วก็ชุดฉีดพ่นสี่สหายบวกกับ ไนโตรเจน สามร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดีใจไหมครับพี่บุญลือครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะที่เราเราเราทำออกมาข้าวได้สวยอย่างนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูไล่เรียงกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่พี่บุญลือขยับนิดนึงผมจะเดินเดิน นี่นะครับ นะต้นสูงใบเขียวใบตั้ง
เม็ดใสด้วย
เม็ดใส
เนี่ย
ใสมากนะครับ
เนี่ย ดูนะคะเนี่ยใส่ใส่แจ๋วเลยเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ทันจะเริ่มเหลืองเลยใส่แล้ว
อืม เห็นแล้วชื่นใจ
เนี่ยดูด้วยค่ะเนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย
อืม
เนี่ยดูดูเนี่ยดูเม็ดเม็ดเริ่มเหลืองเริ่มใส่แจ๋วแล้วเนี่ย
อ่า อันนี้อันนี้เริ่มเริ่มแก่ละ
เนี่ยใส่เนี่ยใส่เนี่ยใส่ข้าวด้วย
พี่ลือลองลองลองแกะมาสักเม็ดหนึ่งเอามาแกะเปลือกดูนิดนึงเม็ดท้ายอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ยังไม่ถึงกำหนดนะครับท่านผู้ชมเพราะยังไม่ได้เก้าสิบวันเลยนะครับสำหรับพันธุ์นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าวัน นะฮะ อันนี้คือเบื้องต้นตั้งไปเลยฮะบนถุงมือสีดำนั่นแหละครับ
อ๋อ แกะไม่เต็มเม็ด
เม็ดอ้วนมากเลย นะครับ อ้วนใสนะฮะ แต่เม็ดมันยังแกร่งไม่พอเพราะอายุยังไม่ถึง
ยังไม่ใช่
นะครับแต่ความใสนี่มาเลยอ้วนด้วย
ยอดเลย เป็นนะปื้มจังอยากโน่นได้ที่ทางแบบนี้เนาะ
<laughs> อืมเอาใหม่เอาใหม่เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า
มันเป็นที่นะ
เอ่อสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับ